โอเคครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับทีมมนุษย์นะครับ ในการตีนะครับ ไฟนอลบอส ตัวใหม่เลยนะครับ เป็นไม่ใช่ตัวใหม่นะครับ เป็น return นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น return ตัวเก่านะครับสำหรับบอสเซเรียเอลและก็ทามิเอลนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูทีม top เขาตีกันนะครับ ว่าเขาใช้ทีมอะไรนะครับ ก็เป็นทีมพวกเผ่าไม่ระบุนะครับ แล้วก็ทีมรองลงมาก็จะเป็นทีมมนุษย์นะครับ เผ่ามนุษย์นะ แต่ว่าเขาจะใช้เป็นทีมนี้นะครับนี่ดูดีอันดับหกนะครับ เขาใช้เป็นทีมนี้นะ แต่ทีมที่ผม เล่นแล้วได้คะแนน สี่พันห้าร้อย นะครับ คือทีมตรงนี้เลยนะครับ มีบันแสง มีป่าแสง แล้วก็ ไม่ใช่ป่าแสงดิป่า แอล อาร์ นะครับ แล้วก็เป็น รีวายแดงนะครับ ซับก็จะเป็นมิคาสานะครับ มิคาสานี่คือเป็นตัวซับสำหรับเผ่ามนุษย์ที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของ เธอนี่แบบว่าดีมากนะครับ อืม นี่ส่วนมากก็จะเป็นทีมไม่ระบุนะครับ แต่ว่าผมมีไม่ครบนะ ก็เลย ไม่ได้ใช้ทีมนั้นนะครับ ขาดเทียร์แล้วก็ขาดอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ โอเคมา อันนี้ทีมที่ผมแนะนำก็ เป็นทีมที่ผมขึ้นให้ดูตอนนี้นะครับ แล้วก็ทีมที่ผมพูดให้ดูเมื่อกี้นะครับ พูดให้ฟังเมื่อกี้นะ ก็คือเป็นบันแสง ปลาย แอล อาร์ แล้วก็รีวายแดงนะครับ คือ damage สามล้วนเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมมา save นะครับ ตัวตั้งท่านะคือเอามา save นะครับ แล้วก็การ์ด artifact ครับ ใช้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สกอร์ ก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคปะลุยกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ ไอ ดี เกมเจ็ดบาปนะครับ หรือ รับ แบบขี้เกียจฟาร์มลงเขาวงกตพวกนี้นะครับ หรืออื่นๆนะครับ ก็มาดูที่เพจ ldo shop ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ที่ติ๊กว่าออก ldo นี่นะครับ คือออกแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจ ไอ ดี ไหนก็มาหาเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็มีตัวเฟส เป็นของแร็กนาร็อกตัวแรกของเกมมาแล้วนะครับ ก็จำชื่อไม่ได้นะ เป็นน้องหัวขาวดำนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ เป็นตัวเฟสตัวแรกของแร็กนาร็อกนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟไทยน่าจะเข้าวันอังคารหน้านะครับ อังคารที่จะถึงนี้นะ โอเค ใน turn แรก นะครับ เราควรจะ ปิดตัวฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ค่อยไป ฆ่าตัวฝั่งขวานะครับ แล้วก็เฟสที่สองนะครับ ก็ควรจะฆ่าตัวฝั่งซ้ายอีกนะครับ แต่ว่าในเฟสแรกเราเอา ตัวซ้ายก่อนนะ โอเค นะ ปึ๊บ แล้วก็ น่าจะตายนะครับ ตัวฝั่งซ้ายตายแน่นอนนะครับ ตัวดีโคตรแรงนะ ก็ทุบไปห้าแสนนะครับ โคตรแรง โอเค ที่จริงนะครับ เพื่อนๆใครที่ไม่มีป๋า แอล อาร์ นะครับ หรือป๋าเขียวนะ เราก็สามารถใช้เป็นทีมอีกทีมหนึ่งได้นะ ที่ผมไปเจอในกลุ่มเขามานะครับ อันนี้ก็ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเล่นยังไงนะครับ ก็มี นี่ครับ ลูเดียสนะครับ แล้วก็ เอลิสนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอาร์เธอร์แดงเหมือนผมนี่นะครับ จับก็จะเป็นมิคาสะนะ ทีมนั้นก็ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะ แต่ผมรู้สึกว่าทีมนี้ผมเล่นเล่นเป็นนะ ก็เลยมาแนะนำทีมนี้นะครับ โอเคมา อันนี้ก็ทุบไปเลยนะ อย่างนี้เลยนะครับ ทุบไป โอ้โห ไม่คีถ้าคีผมว่าแรงกว่านี้แน่นอนนะครับ หาลูกแล้ว โอเค คีนะ คีก็คีนี่ก็คือหายเลยนะครับ มาเรามาเข้าเฟสที่สองต่อนะครับ ทีนี้ ปึ๊บ ในเฟสนี้นะครับ เราก็ตีตัวฝั่งซ้ายเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาตัวฝั่งขวาน่ะ ฝั่งขวาตายนะครับ ตัวฝั่งซ้ายมันจะมีตั้งค่านะครับ เราก็คือ จะตีเข้าโคตรเบานะครับ แต่ว่าในเฟสแรกอ่ะมันมี โต้กลับด้วยนะครับ สะท้อนของซาเรลเขียวนะนะครับ แต่ว่าในเฟสสองอ่ะมันจะเป็นแบบเพิ่มเกราะเพิ่มอะไรเยอะแยะนะครับ แล้วก็ถึกมากนะครับ ก็เลยแนะนำให้เอาตัวฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ค่อยไปเอาตัวฝั่งขวานะ สลับทั้งสองเฟสเลยนะครับ ทั้งเฟสแรกแล้วก็เฟสสองนะ น่าจะไม่งงนะครับ ว่าผมก็น่าจะอธิบายไม่งงนะ มาดูกันดีกว่านะครับ ว่าทีมนี้จะได้คะแนนเท่าทีมที่ผมเคยตีไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับสำหรับทีมบันแสงอีกทีมหนึ่งนะ โอเค นี่ก็ทุบไปเลยนะ แล้วก็ ตัดฮิวนะครับ โอเค พุ่งไปโอ้โหดูดิ คีเกือบเกือบล้านนะนะครับคีคีทีเป็นแสนอะ แปดแสนเลยเมื่อกี้ ห้าลูกแล้วห้าลูกแล้ว บึ้มไป สี่หมื่นหกไม่ใช่สี่หมื่นหกสี่แสนหกนะครับ โอ้ โหการ์ดขึ้นสวยนะเนี่ยผมว่าการ์ดแบบนี้ขึ้นสวยมากนะ
油断するなよ。
เพราะว่าทีมที่เล่นง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นทีมนี้แล้วนะครับสำหรับทีมเผ่ามนุษย์นะ เพื่อนๆอาจจะตกใจนะครับว่าทำไมไม่ตรงปกนะครับ ก็ลองเล่นดูแล้วนะครับก็ รู้สึกว่าทีมนี้จะง่ายกว่าทีมที่ผมขึ้นปกนะ ก็เลยเล่นทีมนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็น่าจะจบแล้วนะครับ จบประมาณ กี่ turn เนี่ย ประมาณห้าถึงหก turn นะครับโอเคจบแล้วนะ มาดูคะแนนกันดีกว่านะครับ เพราะว่า สี่พัน up อ่ะนะครับ โอ้ สี่พันหกเลยหลาย แบบเยอะกว่าทีมเก่าที่ผมตีมากนะครับ ทีมเก่าผมตีได้ประมาณ สี่พันห้าร้อย นะครับทีนี้ผมตีได้ สี่พันหกร้อย นะ เพื่อนๆก็ลองไปตีกันได้นะครับ หรือถ้าใครไม่ไหวจริงๆนะครับไม่มีป๋า แอล อาร์ นะผมก็แนะนำเป็นทีม ที่ผมเคยบอกไว้นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ลองตีนะ เป็น เอลิสแล้วก็ลูเดียสนะครับแล้วก็อาร์เธอร์ที่ผมใช้เป็นตัวตั้งท่าเมื่อกี้แล้วก็ซับเป็นด้วย มีคาสานะครับลองไปดูกันได้นะ ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ หรือถ้าใครไม่ไหวจริงๆนะครับก็ตีระดับฮิลระดับอะไรก็ได้นะครับ ของรางวัลก็ ก็ตามนี้นะ ข้อมูลทีมตรงนี้ก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนอยากจัดตามมานะแต่ว่าผมมีไม่ครบนะครับดีดูดิขาดเทียนะครับ ทีนี้ผมขาดเทียแล้วก็ขาด อะไรนะตัวโคลาโบรีซิโร่ผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูร้านค้า ก่อนละกันนะครับก่อนจะจบคลิปนะ นี่นะมี พวกชุดแฟชั่นนะครับ อันนี้ก็เป็นของทามิโอนะครับแล้วก็การ์ดนะครับ การ์ด artifact นะแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ อัพตัวนะครับ ตรงนี้ครับเหมือน final boss ทั่วไปเลยนะครับ โอเคครับถ้างั้นคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนเพจ ldo shop ด้วยนะครับก็แค่นั้นก็เป็นกำลังใจให้ผมได้มากแล้วนะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับไปละ